อยากได้สองกล่องนะก็คือ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ
เออ อยากได้กล่องเล็ก
ข้าสันจะเอารุ่นนี้สองหลดเลย
กับกล่องใหญ่
เออ อันนี้ก็ติ๊บข้าวใส่บาตรเห็นเนาะ
เออ
เออ
แม่นจ้า
เออ
อันเพิ่นความจริงเพิ่นอยากได้อันติวมันเนาะ
พูนไปเบิง ไปเบิงพูนไป
ไป
เออ ติวมันบ่มีดอก
นี่นะแม่ดาสั่งข้าวสารมาหนึ่งกระสอบนะคะ
เพราะว่า อืม เพราะว่ามันบ่มีไผสารดอกติวมัน
เออ
จะไปขูดยามใดสิได้หน่วยหนึงก็เอาแต่ติวมัน
ข้าวสาร เออ อันนั้นมันบาทนึงเนาะ
เออ บาดมือพร้อม
เจ้าใส่รถเจ้าขึ้นไปห้องเจ้ารถนี่มัน
เออ
จ้า เดี๋ยวจะเอาใส่รถสีชมพูไป เดี๋ยวน้องหมา
<laughs> ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์
เดี๋ยวน้องหมาจะเอาไปอีก
ซื้อ ซื้อมา
สองรอบสามรอบก็สิฮอดบ้านเนาะ
ซื้อมาให้แต่หมากินบ่ไหวเด้อ
นี่ใส่ข้าวสวยๆ
ซุ่มเอามาขายให้ซุ่มเจ้าแล้วจะได้ซื้อซอยเรา <laughs> เอาไปขายให้แน่บ่มีเงินใส่แล้ววะเออ <laughs> กระติบข้าวยางหาหน่วย
ไปใส่แค่หาหน่วยบ่
เออป้าดาเราเอาสองล่ะ เอารุ่นใดล่ะ
ยังเหลือยังยังเหลืออยู่ตั้งนวดแบบนี้
หึเหลืออยู่สาม
กระดาษได้โต
เดี๋ยวอยู่สาม
จากป้าดาเราสิเอารุ่นใดให้เราเบิ่งเราซื้อให้แม่เพชรสมร
โอ๊ยหากล้องอันนี้ก็มันน้อยเลย
เออของข่อยคือกันแหละนี่ อันนั้นบ่ได้มันสิล่ม
ว่าสิไปซื้อแทนบักมืดอยู่นี่
ฮะ
ไปยืมของมัน
ไม่ยังเกาะ
ยืมอันนี้มัน
มันลุกไปใส่แล้ว
มาดูนะคะ
เจ้ามาลูกหรือบ่
มาเลือกกล่องข้าวให้แม่เพชรสมร
จักแล้ว
มันว่าเฮ้ยลุงเสือมาเก็บอันนั้นซอยมันนั่นน่ะเก็บซัก
นะคะ
ลุงเสือเราขาดเลื่อยไม้บ่ทันได้ว่าง
เอาติ๊บอันนี้
บ่
เออ
โอ้
ติ๊บกลางติ๊บหนึ่ง
เอาที่กลางบ่
ติ๊บกลางกับติ๊บน้อย
ติบน้อยใส่บาท
โอ้ เหลืออยู่สามสิบบัดนี้เนาะ
อืมอืม
เออ เหลืออยู่สาม
อันนี้ติ๊บข้าวเสือบาทนะนี่ติ๊บน้อยนี่
เออ แม่นแล้ว
แม่ แล้วก็มีเพลงพอแล้วก็แน่นหนา
ติ๊บกลาง
เออ
พอมันไม่ใช่พานะ
อันหน่วยน้อยนั่นร้อยอัน
แข็งแรง
อันซุ่ม
แข็งแรง
กล่องข้าวยาพา
นั่นร้อยซาว
อืม
เอาไปขายให้กูแน่กูบ่มีเงินใส่แล้วเราว่า
เออเอากล่องนี้ กล่องนี้อุ้ยกล่องนี้ก็งามเลยย่านี่
อืม งาม
เออ
พอดีไปวัดได้นี่
เออพอดีไปวัดซื้อบาท
เออ
เท่าไหร่นี่นะ
สิบ่ซ้ำกันนะบ่
ประดาเจ้าเอาโลดเอามาให้ลูกเจ้าพอมันงามกูติ๊บคอยเบิ่งนะรักษา
บ่ขาดง่าย
มันงามมันแน่นเออมัน
รักษาอันนี้อันนี้นะ
เออย่าพา
แน่นมันงาม
มันแน่นงาม
เราเฮ็ดแน่น
ข้าวไม่แห้ง
เราเฮ็ดแน่เออเข้าก็มีแฮง
มันหนา มันสองสั้นพุ่นเนาะ
งามพอ
พับสองสั้นพุ่นเด้กระติบ
เออพับสองชั้น
ติ๊บเลิกก็งาม
เออ
ติ๊บเลยก็งาม
สามหน่วยนี่หน่วยละร้อยเศร้า
อืม
อันรุ่นน้อยนั่นหน่วยละร้อยแล้ว
อันนี้นะร้อยหนึ่งบ่
เออ
อืมมันเดือนร้อยสามมันก็
อันนี้ร้อยหนึ่ง
เออ
เออมันก็ยัง
อันนี้ร้อยยี่สิบ
เออ
อ่าเป็นสองร้อยยี่สิบ
อืม
อืม
นะ
บ่แพงดอกสานเพื่อสิได้เป็นหน่วยติบ
เออบ่แพงหรอก
แมนโอ้ยจักจักมือ
แมน
<laughs> ข้อยละขี้คร้านเอาโลด
สารก็จะได้
อ่ากว่าเราละได้
แต่จักตอกก็พอแห้งแล้ว
แมนจักต่อ
เกิดอะไรขึ้น
ฮะ <laughs> เอามาแจกมาแถมมาซื้อ
เอาติบข้าวมาขาย
มาซื้อมาซื้อมาซื้อ
ของไผ่
ของย่า
ของย่าพา ของย่า
ของย่าพา
เออ
ของย่าพา
ย่าพาไม่มีเงินเลยแกก็เลยให้ภาษาเอา
นี่ไง
ว้ายสั่งซื้อแต่หมากเนาะเงินสี่ร้อยซื้อหมากเบิดแล้วว่าซั่นบ่มีเงินใช้
มาเอามาขายแม่หรอก
เงินสี่ร้อยมาจากไหน
เรามีเงินใช้
อ่ะเริ่มเบี้ยยังชีพเดือนเท่าไหร่ตอนนี้ย่าพาเท่าไหร่เจ็ดร้อยแล้วมั้ง
ฮะ เดือนละหกร้อย เนี่ยเจ็ดเจ็ดสิบเออเจ็ดสิบได้เจ็ดร้อย
ย่าเจ็ดสิบแล้ว ย่ารุ่นเดียวกับแม่เสือ
ฮะ โอ้ยสายสะดุ้งมาอีกแล้ว
อืม ตกใจหมด
อันนี้อันละเท่าไหร่
สายสะดุ้ง
ร้อยยี่สิบ
อันละร้อยยี่สิบบาทถูก
ร้อยยี่สิบ
แมน
มาก
บาท
ฮัลโหล
แล้วย่าทำดีด้วยนะคุณผู้ชม
ใช่
ฮัลโหล
สองร้อยสี่สิบ อันนี้หน่วยละร้อย
ฮะกำลังซื้อกล่องข้าว
เออเอาร้อยละ
อ๋อย่อมลงมาร้อยหนึ่ง
เออ
อ่าอันนี้ร้อยหนึ่ง
อ่า
เอาร้อยหั่นละ
ลงมือ
อืมสองร้อย
พอได้ให้เราใส่
ลงมือทำงานแล้วเหรอ
สี่สิบ
พอได้ข้าวหมาก
เป็นเอ่อเป็นสองเท่าไหร่
เป็นสามร้อย
สามร้อยสี่สิบ
นะสอง
สามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบป้
จ้าจ้าเดี๋ยว
มีทั้งหมดกี่อัน
า
ข้าวก่อนเดี๋ยวไป
สามร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบนี่สารเป็นเดือน
สามร้อย คุ้มค่าติ
เออแล้วแล้วอันนี้ของใคร
ป้าสามาก็เลยซื้อกล่องข้าว
เพื่อสิได้ของป้าดา
ของป้าดา
ละเอาของอันนี้ของประดาเอาสอง
ป้าดาสองย่าสามบอก
ป้าดาสั่งนานแล้วค่อยมีแต่ลืม
บอยังไม่ได้เขาเขาเจ้าขายให้
เราขายให้อันนี้
เจ้าขายให้
อืม
อันนี้แม่เพชรสมรเพิ่นอยากได
เจ้าค่ะ
อื้
อ๋
เพิ่นบอกว่าซื้อกล่องข้าว
ม
อ
กับย่าพามาให้น้อยเพิ่นอยากอุดหนุนย่าพานั่นแหละ
อืม
อืมอืม
เออ
ของ
แล้วก็
อืม
แม่เพชรสมร
บอกให้ซื้อของแม่ถินด้วยแต่ว่าของแม่ถินเขาเลิกขายแล้ว
อ๋อ
คือเขาอยากช่วยแม่ถินด้วย
อืม
ครับ
อืม
อืม
เอาแม่ทินเราก็ขายติบข้าวบ่
ขายที่ขาวอันสารแบบงามๆนะนะซื้อมานะ
อืม
เออซื้อมาขายต่อ
แบบว่าเอามาขายต่อเออไม่ได้สารเอง
อื ม
อืม
อืม
ฮะ สองร้อยยี่สิบ
อืม เจ้าไปเอาอีกบ่นี่นะ
ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง
ฮะ
เจ้าไม่ได้เอาอีกบ่นี่เจ้าเอาไปที่บ้าน
ย่า ฮะเงินเหลือน้อย
<laughs>
อยากได้อยู่
เอาไปใส่เบิดเงินนั่น ฮะ
ถามเสือเมื่อวานนี้น่ะ
เออเสือ
เสือไปไหนหมด
พากันไปเฮ็ดหยังล่ะ ชวนกันแต่ไปเที่ยวบ่
ค่าโอนยังไม่ครบเลย
ไปสุกล
เราได้เงินล้านแล้ว
กระเป๋าเงินสิว่าแหละติ
เออ เอาคันได้หน่วยใหญ่กว่านี้ก็เอามาอีกเด้อภาษาเด้อ
เออเออ เออ
ได้อีบ่หน่วยใหญ่กว่านี้นะหน่วยสีห้ามๆนะ
ได้อยู่
เออเอามาถ้าพันนี้เอามา
อืม
ให้เราเตรียมไว้กันยังไง
อันนี้มันรุ่นกลางเนาะ
ข้าวสาร ข้าวสารเพนเลยว่าข้าวสารนะ
ข้าวสาร
บอกเลยก็ได้
โอ้
สิบหกกิโลครึ่งข่อยเอานำสิบห้าโล
อืม
ข่อยบ่ได้เอาเต็ม
โอ้ขอบคุณพี่เพชรสมรซื้อให้
อ่า
ซื้อให้ป้าดา
เออให้ไปนึ่งข้าวไปวัดไปวานะ
อืม เออป้าดาเราไปวัดใส่บาตรใส่หยังเด้
เออให้นึ่งไปวัดไปวา
เออ
นี่เอาตัวนี้เดินไปวัดเลยเนี่ย
ข้าวสาร
ตัวไหน
เนี่ยเดินมาเนี่ย
ข้าวสารสี่ร้อยห้า ร้านกระสอบนะคะก็
สิล่มแล้ว
ได้หลายเดือนอยู่นะ
เออ
อืม
แล้วก็กล่องข้าวก็สองร้อย
<laughs> แม่งหนักแต่หูบาดนี้ โอ
อืม้
ยนอ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
งั้นมันเด็กก็ได้มาเลยกี่ตัวนะ
สี่ตัว
อยู่ไหนสามตัว
อยู่ข้างหน้า
ใครใครเอามาไว้
จ้า
มันมาเองมันมา
มันจะ
หยุด
เองมัน
มาเองได้ไงย่าตัวเท่านี้
ไม่มาหรอกย่า
เลย
ใช่
มันมาอยู่ห้านน่ะมันมา
มันมาอยู่หัน
รู้แล้วมันมาเองไม่ได้มันต้อง
แต่น้องหมิว
น นอกจากแม่มันจะมาออกอยู่นี่นะ
แม่
นี่
ใช่
มันเอาอยู่หันแหละ
เออ
จังว่าเพื่ออู
มันเลยหันอยู่หัน
เออ
มานะ
โอ้ยนอส
สองร้อยเท่าเลย
นี่
วเท่าใดนั่น
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
บวกหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
เป็นเงินนะบอ
สี่สิบเก้า
อืม
ค่อยต้องคืนเงินให้เจ้าเท่าไหร่เมื่อเจ้าให้ค่อยสามร้อยยี่สิบห้าสิบ
กับสิบเอ็ดบอ ร้อยสิบเอ็ดบอ
อืมอ่ะโบกบังเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โบกมา
ค่อยบ่ทันได้ฮอดแปดนาทีอยู่
อืม
โอ้ยสวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบวก
สว บวกเลขก็เป็น
เลขให้
เรื่องหายแล้วต้องคืนให้ป้าดาเท่าไหร่เพราะมันเป็นมติวัตของเสือร้อยสิบเอ็ดบาท
เดี๋ยวมันสิหลงกันเด้ปาดาเราไปอันนั้นแล้ว
เสือเอาให้แล้ว
มีได้ค่อยอันนี้นะ
บอว่ามันเจ้าใส่คอมพิวเตอร์ เดี๋ยวค่อยเบิ่ง
ค่อยโบกมีเป็นไร
เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน
อืม
อู้
คือราคา
กับ
เออ
เปล่า บวกลบคูณหาร
มัน
<laughs>
ค่ะ
เพราะว่า
เออ
ของเสือเสือ
อ้าวให้กันไปก็ให้กันมาอยู่บาดนี้
เอาให้แล้วเอาให้แล้ว
เสือล่ะ ย่าเอาฟังให้เสือ